นี่วันนี้เลยนะฮะผมมีนัดกับน้องสาวสุดสวยของผมครับน้องจอปอจีปกฉัดนะฮะจิ๊บชวนมาทานอาหารที่ M Quartier ที่โซน Helix Sky Dining นะครับเดี๋ยวขึ้นไปหาจิ๊บกันดีกว่า ไปครับผมไปร้านแรกนะฮะร้านหมานฟู่หยวนพาคนมากินต้องกินอาหารจีนมาเหมือนขึ้นลงขึ้นเหลาอะไรอย่างเงี้ยป่าวะ มันต้องแบบ เออพนักงานที่นี่สวยนะ
ยินดีต้อนรับค่ะค่ะจองไว้ไหมคะ
ไม่จองค่ะไปเลยเดียว
ไม่จองเลยเหรอคะ
อย่างนี้ไม่ต้องจองค่ะ
อ๋อเหรอคะเท่าไหร่นะคะลืม
โอ้โห
ไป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 
มาน้อง
สั่งไว้เยอะมากพี่คือตอนนี้คือจิ๊บเป็นแฟนคลับพี่ใช่ไหม
ว่าไงน้อง อืม ฮะ
จิ๊บดูวิดีโอพี่มาเยอะมากก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้กูได้มาแล้วกูจะสั่งไม่หมดเลยกูจะสั่งไม่หมดเลย
อ่า อ่า ถามกูยัง
พี่พีชจิ๊บสงสัยมากย่อยยังไงวะ
อยากรู้
ทำไมแม่งไม่อ้วนเลย
ถามว่ากินยังไงไม่อ้วนต้องถามตากล้องพี่
เออเออเออ อุ้ยอุ้ยเอาวันไหนอะเอาโรเบิร์ตหรือจูเนียร์ดีอะ
แล้วแล้ว
โอ้อะไรนะ
เควินครับ
ชื่อเควินเหรอไม่เอาสิ
อย่าแบบนี้ดิไม่ดีมั้ง
เออเอาบานี่เอาบานี่หรือชับบี้ดี
วันนี้ ทำไมวันนี้ถึงสั่งอะไรมาเป๊ะเป๊ะเลยน้อง
เออชับบี้
ชับบี้นะกูลืมชื่ออะไรกูลืมชับบี้ไปก่อน บอสบอสชับบี้
บอล พี่ตายแล้ว
ชับบี้ เออเนี่ยชับบี้เหมาะมากที่จะถือกล้องแล้วมีอุปกรณ์เยอะขึ้นด้วยไซส์ของชับบี้แล้วแค่ถือกล้องสังเกตซูมแขน เหงื่อไหลใครย้อยแล้ว เอาเหรอเฮ้ย
มามา
love you นะ อ่ะนี่น้องสั่งมาเยอะมาก
ปกติจิ๊บชอบกินอาหารจีนปะ
กินมากินเลยได้ปะ
บอก กินเลยดิรออู้
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ง
จิ๊บวูวามปะเอาดิเดี๋ยวสั่งเพิ่มเนี่ย
ใช่
นี่ข้าวผัดทะเลซอส เอ็กโอ ครับผม
ค่ะ
มีคนหลายคนนะถามพี่มาผู้หญิงเขาชอบผู้ชายแนวไหนเวลาทานข้าวด้วย
แนวไหนเนี่ยมันไม่สำคัญเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลผู้ชาย
ฮะ อืม อืมฮึ
แต่ว่าต้องถามว่าเท่าไหร่อันนั้นน่ะสำคัญสุด
ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อืมเวลาที่มาที่ Helix Sky Dining เนี่ยมันก็คือเดินวนขึ้นเลยค่ะหรือไม่ก็ใครฉลาดหน่อยก็คือจะเดินจากขึ้นขึ้นลิฟต์เลยกดกึ๊บขึ้นชั้นแปดบนสุดไล่ลงมา
อืม บนสุด ไล่ลงมา
ใช่ก็จะครบทุกร้าน
ถึงชั้นชั้นเก้าลงมาชั้นหกอืม
ใช่อยากเลือกร้านไหนก็กินเลย พี่สามารถเหรอมันใหญ่มากนะพี่ โอ้โหเข้าแนวตั้งด้วยไม่เข้าแนวนอน
อืม
ขออีกหลอดไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้กล้อง
อ๋อ
insert ไม่ทันพี่พีท นี่นี่ช้อนสำหรับพี่พีทมันต้องช้อนนี้
นี่นี่ชวนมากินข้าวจะให้สอนผู้ชายเวลาเวลามาเดทแต่นี่
เดี๋ยวดูสอนเดี๋ยวดูสอนเดี๋ยวดูสอน โอ้โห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 ไม่เข้าด้วยไม่เข้าด้วยโอ้โห โอ้โห
เออร้านนี้เขาชื่อร้านอะไรนะตะกี้พี่อ่านเหมือนอ่านผิด
หม่านฟุกหยวน
อืมมาทุกหยวนอยู่ชั้นแปดนะครับ
อืม
เอ็มควอเทียโซน Helix Sky Dining นะครับมาได้นะ
Helix Sky Dining เนี่ยพี่บอกว่าอีกห้าร้านพี่ก็ยังกินอยู่เรื่อยๆเลยพี่ก็ไม่หยุด
เขาสั่งมาอย่างเงี้ย เนี่ยไปร้านต่อไปไหม
ไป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 
ไปดิ
ร้านนี้ดีกว่าร้านนี้
ร้านอะไรร้านอะไร
ร้านเนี้ยวิวดีมากเหมาะกับการมาสวีทคือ
ชื่อ
อีวาเนะวี
ไปอีวานเนวี
พี่ ดูก่อนมันน่ากินมากดู
ดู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 ฮะ
feel ร้านอาหารเนี้ยคือเป็นขนมที่แบบออกมาจากแบบเหมือนใน
อื
ไอ จี นั้นเลยอะ
มฮะร้านนี้ใช่ไหม
ร้านนี้แหละ ใช่
ลองไป
เอางี้สั่งเลยละกัน
สั่งเลยครับเอาอะไรครับ
Cobb salad ค่ะทีรามิสุเป็นแพนเค้กค่ะ Hawaiian donut ค่ะน้ำเปล่าเก้าองศาฝากวัดให้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสิบปุ๊บกินไม่ได้ปาดคอปาดคอ
มาแล้วครับ นี่น้ำอะไรฮะ
ขอบคุณค่ะ Ginger
อ๋ออันนี้คือทีมงานสั่งให้เหรอฮะ
จิน ใช่นี่ ginger ale นี่คือ
ขอบคุณนะ ฮะ
Cobb salad
กินกันมา
ได้ตามมารยาทก็คลุก
ทำไง ปกติแล้วเป็นชอบคนที่เด็กกว่าหรือแก่กว่า
ได้หมดเลย
เลือกนิดนึงเฮ้ย
เฮ้ยเราเราไม่ต้องเลือกเราไม่ต้องเลือกเราอย่าไประบุสเปคเยอะจะบอกผู้หญิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ดีอัน love you ด้วยส่ง ginger ale สลัดดู healthy อะทีมงานเอาไปกินซะเนี่ยชับบี้จะได้ผอมๆชับบี้กินเข้าไปชับบี้อย่าวางชับบี้อย่าส่งให้ใครชับบี้กินไม่ได้เดี๋ยวเราถือกล้องให้อ่ะชับบี้เดี๋ยวเราถือกล้องให้อ่ะ
จับมี จับ เอ้ยเอาเว้ย
ของผอมๆเนี่ยชับบี้ต้องกินเออ
<laughs> มาอ่ะ
อันนี้คือที่เราเห็นหน้าร้านไงนี่คือเป็นเหมือนโดนัทแล้วก็เป็นไส้ครีมคัสตาร์ด เป็นช็อกโกแลต พี่จะเอาเข้าทั้งชิ้นอย่างนั้นมันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันใหญ่ไปอุ้ย อุ้ยอุ้ยอันนี้ลืมแล้วอ่ะอ่ะ
โหมาได้ใหม่ลืมเก่าดู อันนี้อร่อยแต่อันนี้คืออะไร
fluffy แพนเค้กทีรามิสุไงพี่
เอ้ยอร่อยกาแฟมึงชอบด้วยนี่ใช่ป่ะ
อืม อันนี้ดีมาก
เฮ้ยจิ๊บถ้าเรามาโซนตรงนี้มันก็ดีนะมาเดทเหมาะเลยอันนี้
ใช่ร้านนี้อยู่ชั้นเจ็ดอีวาเนะวีใช่ป้ายร้านก็จะมีแบบเหมือนยูแล้วก็ยิ้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อีวาเนะ วี อ๋อไปไปเดี๋ยวไปกินร้านอื่นมีมีอีกใช่ไหม
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกป่ะ
จะไหมไปเราไปร้านอื่นกัน
ต่อมาค่ะร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยกับข้าวกับปลาชั้นหกจ้า
ชั้นหก ก็ โอ้โห
กับข้าวกับปลานะคะพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะคือเมี่ยงปลากระพงขนมจีนน้ำยาปูดอกขจรผัดวุ้นเส้นค่ะ
คือ เลยเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
งั้นเริ่มกัน
วันนี้จะพาพี่ตะลุยไง เลย
มาฮะ
อันนี้
ขนมจีนน้ำยากู
น้ำยาป
โอ้ขอบคุณครับ
ู
อืมเข้มข้นดีครับ นี้ดอกขจรผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น
ก็นะฮะ
กับข้าวกับปลาร้านนี้นะคะถ้าเกิดใครคิดถึงอาหารไทยรสชาติจัดจ้านต้องมาร้านนี้เลยค่ะอยู่ที่
กับข้าวกับปลา แนะนำ
Helix Sky Dining ชั้นหกค่ะ
อืม แนะนำเลยครับ ไป แล้วเราไปดีกว่าทีมงานเมื่อกี้นี่
เฮ้ยอันนี้อร่อย ร้านอาหารญี่ปุ่นบ้างใช่
โอ้ญี่ปุ่นนี่พี่ชอบเลยแผ่นเต็มบ้านแผ่นเต็มบ้านเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละคนละอันกันคนละอันกันอันนี้เป็นเรื่องของอาหาร
อาหารร้านชื่อว่า
เป็น เทนยูโช
เทนยูโช
คือเขามีทั้งอาราคาแล้วก็เป็นบุฟเฟ่จัดมาเพื่อพี่พีทเลยว่า
โอ้ย ชั้นแปดชั้นแปด
รู้ว่าพี่ชอบกินวันนี้ก็เลยให้พี่มา
อ๋อร้าน
สำรวจร้านเขามา อันนี้นะคะที่เห็นข้างหน้าเนี่ยในครึ่งทางนะคะเพราะว่าเซตนี้ค่ะเราสั่งมาคือ all you can eat
นี่ใช่ไหมที่บอกคุณสามารถกินเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่คือเจ็ดเก้าเก้าเนี่ยนะ
อ่า
นี่เซต A
นี่ที่เราดูอยู่ตรงนี้คือเจ็ดเก้าเก้าคือเซต
เจ็ดเก้าเก้าคือหน้านี้
A ใช่ไหมได้ทั้งหน้า
ใช่ข้างหลังคือเซต B
อันนี้คือเซต B เจ็ดเก้าเก้าเหมือนกัน
B ก็คือ B อย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่จุใจอยากกินทั้งสองหน้าก็
ทั้ง A ทั้ง B หนึ่ง
ก็ดิ
พันเก้าสิบเก้า บาท
ผัดเก้าเก้าเออ
โอเคนะมาฮะมาฮะอันนี้เขาบอกว่าเป็นวากิวใช่ไหมแล้วมี
ชีวิตเราต้องมี
truffle oil อยู่ลองกิน่อันนี้ก่อนเลยผมได้กินอันนี้มา
ใช
หอม truffle oil ไหม
อืม
เนาะ
แซลมอน lover
เพราะว่าทุกส่วนของแซลมอนจะอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนสับแซลมอนย่างแซลมอนทอด
อืม เดี๋ยวมีอีกร้านนะ
จอปอบอกไปชื่อร้านอะไร
ฮะ
<laughs>
ชื่อร้านนะคะ เทนยูโช ค่ะอยู่บริเวณชั้น แปด นะคะมาได้ค่ะโซนเดิมเลยค่ะ
อืม
Helix Sky Dining เดินเข้าร้านมามันมีสามหาดที่ผ่านแล้ววันนี้อุ้ย
นี่ Black Angus อันนี้สันคอหมูนี่เนื้อใบพาย
เดี๋ยวเขางงว่าคืออะไร
เนื้อติดซี่โครงออสเตรเลีย
พี่พีพอไหมพอไหมแดงๆพอไหม
พอพอไม่ได้พอกับเนื้อพอกับจิ๊บพอ
ใจเย็นน้องเองไง
ผมถามคอมเมนต์อีกสักหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมผู้ชายชอบให้ผู้หญิงย่างเนื้อให้กินไหมหรือว่าคุณเป็นคนบริการผู้หญิงฮะคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยได้ไหมผมอยากรู้มากๆเลยเออเริ่มเป็นของจิ๊บป่ะของจิ๊บป่ะ
เออใช่ ผัดกันห้ามฟิกตายตัวว่าทำให้ต้องทำให้ตลอดไม่มีทางนะจ๊ะ
ใช่ห้ามห้ามห้ามนะห้ามนะเออ
เออไม่มีทางนะจ๊ะ
มันต้องผัดๆกันทำนะฮะ
ใช่มันต้องผัดดูแลกัน
ของอย่างนี้ อันนี้น่ากินมากสันคอวากิวออสเตรเลียครับผม
อยากชวนสาวไปเดทหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออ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 ฟังไว้นะฮะ
วิธีการง่ายๆเลยนะเริ่มจากตัวเราอ่ะกล้าที่จะเข้าไปคุยกับเขาก่อนแล้วพูดตรงๆเลยอยากจะรู้จักคุณ
ชอบคุณนะเออ
ไม่เรายังไม่ต้องบอกว่าชอบก็ได้เพราะถ้าบอกว่าชอบปุ๊บผู้หญิงก็จะแบบเฮ้ยก็เขินหรือว่าจะปิดกั้นเราเราก็แบบเอออยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยเข้าไปตรงๆพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าแบบพี่อยากจะรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามแบบเนี้ยถามความคิดเห็นเขาคุณว่าเขาโอเคก็ลองคุยกันดูอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมากินข้าวกันดูสักมื้อไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า เข้าไปตรงๆเลยดีกว่าเนอะ อ๋อ อืม ให้ดูไว้นะฮะ
นี่เราก็ใส่แต่เบคอน หรอบ้าบอ
อืม เฮ้ยมันมันเพลินแล้วกูเริ่มเพลินแล้วพี่บอย
ก็เมื่อกี้พี่บอกพี่อิ่มอ่ะพี่บอกพี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่ก็กินได้เรื่อยๆคือไม่หยุดไงคือร้านญี่ปุ่นเมื่อกี้เอาจริงป่ะพอเราแบบโอเคทุกคนคัดคัดเสร็จปุ๊บพี่เรียกทีมงานเข้ามานั่งกินพี่เขายังนั่งกินกันอยู่เลยกับทีมงานเท่านั้นไม่พออยู่กันอีกประมาณเกือบสิบห้านาทีอ่ะทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อตอนแรกอ่ะมันหมดจริงๆนะ
อืม อืม
และนี่พี่เขาก็มานั่งกินต่อ
<laughs> ชื่อร้านอะไรนะฮะ
ฮาจิมะค่ะอยู่บริเวณชั้นแปดนั่นเองนะคะก็เดินออกมาจากลิฟต์ปุ๊บเจอเลย
อืม โอ้ดีครับ
ใช่บอกเลยเป็นปิ้งย่างสายเนื้อนี่ห้ามพลาดเพราะว่าของดีทั้งนั้น
วันนี้วันนี้หลายหลายร้านเลยนะ
ห้าร้านแล้วพี่
ไปมาโอ้โหตั้งแต่อาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยปิ้งย่างโอ้เยอะมากน่ารักมากเลยจอปอเฮ้ยมากินแบบอ่ะ
กินได้เรื่อยๆอ่ะไป
เรากินกันนะ
โถ มีความสุข
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยอย่าดมอย่าดม
บอกเลยว่าคือตอนนี้อิ่มจนง่วงจนตื่นจนจะหลับจนทุกอย่างแล้ว
ก็ไหน
ครั้งหน้านะถ้าพี่จะชวนหนูมาอีกหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้
อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยเวลาให้ถามอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะฮะแต่วันนี้จริงๆแล้วเรามาอยู่ที่
อืม
Helix Sky Dining ตรงเนี้ยนะฮะชั้นหกถึงเก้า
ใช่
ที่ เอ็ม Quartier
ที่นี่เป็นสวรรค์ของอาหารคือเขามีมากกว่า สี่สิบ ร้านค้าแล้วก็คือทุกร้านเนี่ยวิวเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบหันหน้าออกไปวิว สามร้อยหกสิบ องศากับรอบตึกเลยคือบริเวณแบบเหมือนทั่วกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
รวมถึงนะคะสามารถกินกันได้นะคะตั้งแต่ห้างเปิดยาวจนไปถึงกลางคืน
ยันมืดแต่ว่างั้นครับก็
ยันมืดก็คือจัดเต็ม
อันนี้ดีมากสำหรับคนที่แบบรักในการกินหาอะไรที่อยากจะกินนะฮะอย่าลืมมาแวะกัน <laughs> อันนี้ขอบเอ้ยขอบคุณมากนะจี๊บ
โอ้ยยินดี
เดี๋ยวไปเที่ยวไหนกันต่อดิ
ฮะเดี๋ยวน้องจะไปเดินช้อปปิ้งแล้วเพราะว่าวันนี้กินเยอะมาก
เดี๋ยวเที่ยวไหนต่อ เดี๋ยวไปเที่ยวไหนกัน อยากให้มันไปลองเสื้อแล้วตอนเนี้ย
มันไม่ได้แล้ว
มันไปหากางเกงวอร์มรอ
ถ้าพี่ล้างหนูนานกว่านี้อีกแม้แต่สองนาทีกูเก่งไม่อยู่แล้วนะ
อืม อืม อ่าดีใจนะฮะวันนี้จิ๊บอุตส่าห์มานะครับอย่าลืมคอมเมนต์ที่จิ๊บบอกด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับ Helix Sky Dining นะครับที่ศูนย์ค้า เอ็ม Quartier ชั้นหกถึงเก้า
ใช่
มาเลยวิวสามร้อยหกสิบสวยมากๆไปละ
วันนี้ไปแล้วนะหนูไปก่อน
ไปเลย
สวัสดีค่ะไปได้เลยใช่ไหมหนูลาพี่อย่างมีมารยาทก่อนสวัสดีค่ะ
ไปเลยไปได้เลยไปได้เลย ไหว้ตากล้องนี่
เออเจอกันมึง
เฮ้ยไปแล้วจิ๊บไปแล้ว
มึงไม่ต้องถ่ายกูจะกลับบ้านแล้ว
อ่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พีทอีทแหลกในช่อง YouTube Facebook และ follow ไอ จี ที่ พี underscore eat underscore แหลกนะครับ แล้วยังมีช่อง The Big Door ตอนนี้ on air เทปไปแล้วนะครับ ไปติดตามดูด้วยว่าผมทำภารกิจอะไรแข่งกับพี่ดีเจภูมิ เอาใจช่วยแล้วเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้ย ลืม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 เพจ Facebook ด้วยนะ มีเพจ Eat Laek ด้วยครับ ตอนนี้เพจ Eat Laek นี่เขาบอกว่าอาหารน่ากินมากๆ เพจ Eat Laek สุดยอดขายของให้ตัวเองบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับ